น้องๆนางรำพวกเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดรอบเหมารอบเหมารอบละ10 บาทนะครับช่วงนี้ ตอนนี้นางรำเดินทางมาจากสุโขทัยมาช้านิดหนึ่ง
ครับผม
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วม
อันนี้ใช้เรือนะใช้เรือของแบง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ น้องๆนางรำของเรานะครับวันนี้ ชื่นชอบคนไหนก็ มาโค้งมารำกันได้
อะไรน้องนางรำเดี๋ยวเราวงก่อนท่านผู้ใหญ่ก่อนเราค่อยตั้งวงนะคะลูก รำวงก่อนรำวงก่อน เดี๋ยวเราจะให้น้องๆนางรำร่วมเปิดฟอร์กับท่านผู้ใหญ่ก่อนเอาหรือว่าไงคะ
เอาปุ๊บเดี๋ยวผู้นำร่วมรำด้วยนะครับเป็นรำปฐมฤกษ์นะครับ
เอาร่วมรำก่อนค่ะเดี๋ยวเราค่อยเปิดวงนะคะ
วัดม่อนศรีสมุทรารามครับผมเรากับวงดนตรี
ในจังหวะรำวงที่นี้นะครับเปิดฟอร์รำวงด้วยกันนะครับคุณจะนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะคะทุกท่านนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะทำงานสจนะคะร่วมรำวงกับน้องๆก่อนค่ะเดี๋ยวเราค่อยเปิดวงทีหลังนะคะเด็กๆรำวงกันเลยค่ะ
วงดนตรีแก้วมณีครับผม
รำมาเพื่อรำกับพี่
คนนี้นี่นาไปมาธนาสองชื่อคนเกิดที่ไหนเมื่อไรจะรำผู้ใครจะ
ใจสระบุรี
พวกแม่ก็ใส่เสื้อแดงน้องแม่ก็ใส่เสื้อลายสมัยกี่อายรำกับพี่ชายหน่อยเสียพระบาทคนเลือนี้เขารำกูเสียสนุกเดียวพี่หางแดงใจเดียวเพราะยืนหน้าเสียเรามาคอยคู่รำ
น้องก็รักคนรูปหล่อแต่หล่อเขาไม่ใจดำเป็นผู้ให้รักคำน้ำแค่ในช้ำหัวใจ มาทุกสาวค่ะที่ดาวพลังใจ น้องก็ควันใจมาสิเลยมาลำหน่อยสิ
รำรำรำมาเพื่อรำกับพี่
รำวงสระบุรี
คนดีมีหน้า มาธนา คนเกิดที่ไหนเมื่อไรจะรำผู้ใคร
น้ำใจ
ใจสระบุรี
ใส่เสื้อแดง น้องใส่มาใส่เสื้อลายก็ให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยเสีย ระบาดคนดีเขารำจึงดีและก็ลูกคนเดียวพี่หาแทงใจเดียวต้องยืนหน้าเดียวแล้วคอยผู้รำ
น้องน่ารักคนรูปหล่อคอยบอกไม่ได้นะนั่งคอยนั่งพักนั่งแค่ในฉันผู้ใจการผู้ที่สุดโซ่ ที่น้ำแบบไหนยังรักกันจังมาที่ไว้มาลำหน่อย
รำมาสิรำ
มาคณะสาธุคนเรือที่ได้ไม่ไหวจะลำหัว จะเจ้าเป็นใจสละ
งานกินข้าวสลากครับผม
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
บรรยากาศครับอยู่ที่วัดม่อนนะครับ งานกินข้าวสลากครับ
ตอนนี้ขอ
วัดม่อนศรีสมบูรณ์นารามนะครับผม
อนุญาต ไหว้รำถวายไหว้ครูแป๊บหนึ่งนะคะค่อยมาอ่านรอบเหมาด้วยกันนะคะ
บรรยากาศรอบๆวัดนะครับผม
ครับผม
กับวงดนตรีแก้วมณีครับผม
แล้วขอให้แดนเซอร์รำ
บรรยากาศงานกินข้าว
ช่วงนี้
แป๊บหนึ่งนะคะ
สลากครับ
จัดปฐมฤกษ์เนาะรำถวายเจ้าที่เจ้าทางถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
วัดม่อนศรีสมบูรณ์นารามนะครับพาพี่พน้องมาชมบรรยากาศครับคนหลายครับผม
สัก3 รอบนะครับ
คนหลายครับผมบรรยากาศที่ วัดม่อนศรีสมบูรณ์นารามนะครับประเพณีกินข้าวสลากครับผม
ขอบคุณสำหรับท่านทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ รอบเหมานะครับรอบละ 10 บาทนะครับโต๊ะคณะกรรมการอยู่ด้านหน้านะครับ
ประเพณีกินข้าวสลากครับ
หากมีเวลาไม่อยากมานาบางนะพี่นะ อย่ามัวไปเออแสงไฟในเมืองเมืองทำอย่ามัวไปส่องสิ่งน้ำร้องคนยามทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัวใจกินใจน้ำสุดพอพอพอพุ่งพุ่งอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงบัวจะสร้างงานซ่อมอย่าไปลองตาหัวให้ความมามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้มาเท่าไรแล้วพี่ มาบ้างพี่ก็คงมีปัญหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่บ้านบ้านตาความน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเมื่อทั้งที่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าไปหน้ากับน้ำใจ หากมาได้ แต่อยากให้สวย เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่จงมาบอกพี่พ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่มาบ้านหากตามบ้านต้องฟังนะ อย่าให้คอยเจอนักพี่อยากมีเสื้อใหม่ อยากพายิ่งงามกับไม่รักงามใจ หากมาได้ แต่อย่าให้สวย อารมณ์นี้สามชานะคะ
มาไอเดือนมกราเป็นคอยคงจะไม่มาบ้านเรา ทางหน้าหนาวไม่เคยได้มา คนดีเอาไป บางกอกน้องไปบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือนนี้ นั่งกอดเขาคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษา หัวใจ ยังห่วงคอยจนร่วงพฤษภา ทิ้งไอ้หนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนาก็ผ่านเลย ไป ตั้งแต่ลมลอยลงมาตอนเดือนนายพาเศร้าใจ เราเคยร่วมใจทำบุญวันเข้าพรรษา น้องคงลืมพี่ ลืมไอดิน ดินนา ไปลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มีอนง สิ้นเดือนเก้ เข้าเดือนตุลาพฤศจิกาเรามาแรมปี วันเพ็ญไม่มี น้องพี่มาร่วมลอยกระทง ที่ยังรักนั้น ทันวาจาน้ำลง น้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืนมา ยังเดือนแปดลงลอยลงมาตลกนาเป็นอาสนใจ เราเคยร่วมเราทำบุญวันเข้าพรรษา น้องคงลืม เรื่องไปดิน นา ไปลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มีอนง สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญไม่มี น้องพี่มาร่วมลอยกระทง ที่ยัง รักมันกันทันว่าผ่านน้ำลง น้องพี่ไปลง เจ้าคงไม่กลับคืนมา
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
เอารอบนี้รำว